สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตกันที่ผลการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แข่งขันกันในนัดที่ สี่ นะคะ คืนวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอล เอ เอส เค Linz ค่ะ ชนะยูนิยงแซงกิลุสไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ อาแจ็กซ์เปิดบ้านแพ้ไบรตัน ศูนย์ ประตูต่อ สอง แรนส์ชนะพานาธิไนกอส สาม ประตูต่อ หนึ่ง คาราบักแพ้เลเวอร์คูเซนไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ขณะที่ตูลูสค่ะ เฉือนชนะลิเวอร์พูลไปได้ สาม ประตูต่อ สอง มัคคาบี้ไฮฟาเปิดบ้านแพ้บียาร์เรอัล หนึ่ง ประตูต่อ สอง สลาเวียปรากชนะโรม่า สอง ประตูต่อ ศูนย์ และเซอร์เวตชนะเชอริฟไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ขณะที่ เอ อี เค เอเทน ค่ะ เปิดบ้านแพ้หมักเซยไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง เวสต์แฮมเฉือนชนะโอลิมเปียกอส หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ขณะที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะคะ เปิดบ้านชนะรากูปเซนสโตโควา สอง ประตูต่อ หนึ่ง เรอัลเบติสชนะอาริสลิมาซอน สี่ ประตูต่อ หนึ่ง กลาสโกเรนเจอร์ค่ะ เปิดบ้านเฉือนชนะสปาร์ตาปราก สอง ประตูต่อ หนึ่ง ฝ่ายบวกฟอร์มเยี่ยมนะคะ ถล่มบัชคาโตโปล่าไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ฮักเคนแพ้โม หนึ่ง ประตูต่อ สาม และอตาลันตาเฉือนชนะสโตมกราซไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนกันบ้างนะคะ สำหรับยูโรป้าฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในรอบแบ่งกลุ่มค่ะ กลุ่ม A เวสต์แฮมอยู่อันดับที่หนึ่งนะคะ แข่ง สี่ นัด ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า แต้ม เท่ากันกับฝ่ายบวกที่มี เก้า แต้มเช่นเดียวกัน แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยเวสต์แฮมดีกว่า อันดับที่สาม โอลิมเปียกอส มี สี่ แต้มค่ะ ส่วนบัชคาโตโปล่ามีเพียงแค่แต้มเดียวรั้งอันดับท้ายของตารางไปดูกันที่กลุ่ม B นะคะ มาร์เซยนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มค่ะ แข่ง สี่ นัดชนะ สอง เสมอ สอง มี แปด แต้มนะคะ ส่วนไบรตันอันดับที่สอง มี เจ็ด แต้ม อันดับที่สาม เอ อี เค เอ เทน ค่ะ มี สี่ แต้ม และ อาแจ็กซ์ อันดับที่สี่ มี สอง แต้ม กลุ่ม C เรอัลเบติส นำมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ จากการแข่งขัน สี่ นัด ชนะ สาม และแพ้ไป หนึ่ง มี เก้า แต้ม ส่วนอันดับที่สองค่ะ กลาสโกเรนเจอร์ มี เจ็ด แต้ม อันดับสาม สปาร์ตาปรัก สี่ แต้ม และอาริสลิมัสซอน อันดับที่สี่ มี สาม แต้ม ในขณะที่สถานการณ์ในกลุ่ม D นะคะ อตาลันตาค่ะ ตอนนี้นำมาเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ แข่งขัน สี่ นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง มี สิบ แต้ม อันดับสอง สปอร์ติ้งลิสบอนค่ะ มี เจ็ด แต้ม อันดับสาม สโตมกราซมี สี่ แต้ม และรากูปเซนสโตโควา อันดับที่สี่ มีเพียงแค่ หนึ่ง แต้ม ขณะที่กลุ่ม E นะคะ ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้แพ้ไปค่ะ แต่ว่ายังคงนำเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะคะ แข่งขันไป สี่ นัด ชนะ สาม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง ค่ะ มี เก้า แต้ม ส่วนอันดับที่สอง ตูลูส มี เจ็ด แต้ม อันดับที่สาม ยูนิยงแซงกิลุส มี สี่ แต้ม และ แอล เอ เอส เค ลินส์ อยู่อันดับที่สี่ มี สาม แต้ม สถานการณ์ในกลุ่ม F นะคะ แรนส์นำมาเป็นอันดับที่หนึ่ง แข่ง สี่ นัด ชนะ สาม และแพ้ หนึ่ง มี เก้า แต้มค่ะ ส่วน บียาร์เรอัล อันดับที่สอง หก แต้ม อันดับที่สาม พานาติไนกอส สี่ แต้ม และมัคคาบี้ไฮฟา อันดับที่สี่ มี หนึ่ง แต้ม กลุ่ม G ค่ะสลาเวียปรากนะคะนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะมีเก้าแต้มแข่งสี่นัดชนะสามแพ้หนึ่งเท่ากันกับ อาร์ เอส Roma นะคะอันดับที่สองแต่ว่าประตูได้เสียสลาเวียปรากดีกว่าอันดับสามเซเวตมีสี่แต้มและเชอริฟอันดับที่สี่มีหนึ่งแต้มส่วนในกลุ่ม H ค่ะเลเวอร์คูเซ่นแข่งขันสี่นัดชนะรวดสี่นัดเลยนะคะมีสิบสองแต้มเต็มส่วนอันดับที่สองค่ะคาราบักมีหกแต้มเท่ากันกับโมอันดับที่สามส่วนอันดับที่สี่ฮักเคนยังไม่มีแต้มค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ